สูบเข้าไปในปากสูบเข้าไปใน
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยละแต่งชุดอะไร ทีแรกที่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องที่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสูแก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
ไม่พร้อมเพรียงเลย ไม่ผ่านไม่พร้อมเพรียง
ไม่ทุกคน ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ ถาม ตอบมาเลย
ไหนตะโกนบอกรักตูนดังๆนี้ให้ตูนตะโกนกลับมา
เดี๋ยวดนตรีเบาหน่อยได้ไหม
เร็วๆพูด
รักตูนนะ รักตูนจังเลย
ให้ตูนตะโกนกลับมาด้วย
รักตูนนะ น็อตรักตูน น็อตรักตูนนะ
กระดก มันกระดก มันกระดก
ไม่ได้พกตังค์มา
หันไปยืนเกตก่อนนะหันไปยืนเกตก่อนนะ เอายืนยืนเกตก่อนยืนเกตก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพาตัวออก
เพื่อนเจ้าบ่าวเข้าไปช่วยหน่อยเพื่อนเจ้าบ่าวต้องเข้าไปช่วย เพื่อนเจ้าบ่าวต้องเข้าไปช่วย
เอาเร็วเร็วเร็ว ฟักไข่ก็ได้ฟักไข่ก็ได้ฟักไข่
ไข่ยังไง
ฟักไข่
ไปไป
เอาให้พร้อมด้วย
โอเคพร้อมสามสี่ปักเอ้ยปักเอ้ยปักเอ้ยไอ้เต้เต้เต้ไอ้เราปักเอ้ย เต้เต้ ไอ้ปักเอเต้กินดี ไอ้ปักเอ้เต้เต้เต้ไอ้เราปัก เอเต้น่ารัก เอเต้กินดี
ขอกองขอกอง อย่าปล่อยผ่านง่ายๆอย่าปล่อยผ่านง่ายๆมีอะไรหาที่บ้าน หาทองนะ หา
โอ้โหแท้
นอนให้เยอะๆนี่เราต้องใจปั้มเรามาขอน้องสาวเขา อ่านกันที่บ้านนะ เยอะๆดิ
ปั่นจิ้งหรีดเลยเหรอ ส้มส้ม ไม่ได้ชนแต่ชน เริ่มนับหนึ่ง ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ ไม่เกี่ยวสองคนเล่นสองคน
สามสองนะ
ไปหมุนให้เดี๋ยวหัวโขกกันด้วยนะ
ไปทางนู้นเลยไปไหนไป เอาเร็วมา สามสามสามเร็วไปไป
โอเค
อย่ายอมนะอย่ายอมอย่ายอมนะ
ปั่นด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่
พลาดเลย แล้วกล้าเต้นเมื่อกี้เนี่ยเต้นเต็มที่เลยนะ เยอะเยอะ ไม่เป่า
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อะไรวะ อะไรวะ บองสลันโอน โอนบองสลันโอน ไม่รู้ภาษากัมพูชา เพิ่มไปแล้วเนี่ยเพิ่มไปแล้วไง
เดี๋ยวอย่าไปยอมสิ
มีอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไรเหลือ อะไรนี่อะไรนี่ พี่น้องในช่วงเต้นเพลง อยากได้ร้าน
เต้นไปแล้ว
หารสองมันหารสองอะสองอะ
เอาเพลงที่พี่พี่ร้านเต้นได้
เต้นอะไรอ่ะ มันลืมหมดเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ่า เพื่อนเจ้าบ่าวได้ไหมเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย
ต้นกล้วยต้นอ้อยมีบ่ ในมีบ่ ต้นกล้วยต้นอ้อยมีบ่ในมีบ่แต่เบิ่งก็แต่เดี๋ยวได้แบบ
มันอยู่ในมันอยู่ในนั่นแหละครับมันอยู่ในค่ายในค่ายแล้ว
ทำไมงานออกแรง
ยังไม่แล้วหรอ
อ้าวหนึ่งสองสามเร็ว
เอาละ
โอ้ที่โดนล้างเลย
แล้วทำงานมาเลยเด้อ
ได้กันได้ พอแล้วพอแล้ว พอ
ไป ด้านนี้เนี่ยด้านนี้พันมันบ่ อันนี้ไม่ซองไม่เอาซองไม่เอา
อันนี้ด่านพิเศษ กว่าจะมาได้
ตูนครับผมรักตูนที่สุดครับ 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 เอายัง
ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็จะ แก้วแหวนเงินทอง เลยให้แล้วก็จะนำ ใส่ไว้ ตั้งตาดี
อันนี้ใช่เหรอเนี่ยใช่แท้ๆเหรอ ใช่จริงๆเหรอ ถ้าใช่ก็สาธุเอาเชิญครับเชิญ
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเจ้าสาวฝั่งซ้าย
ขณะนี้นะครับขบวนแห่ขันหมากคู่ขวัญนะครับคู่บ่าวสาวคู่ขวัญ ซึ่งกับผมขอนำเรียนนะครับประวัติของคู่บ่าวสาวเพียงสังเขปนะครับเจ้าสาวแสนสวยในวันนี้คือนางสาววิชุดาลีบ่อน้อยมีชื่อเล่นว่าการ์ตูนนะครับเป็นบุตรสาวของคุณพ่อสำริดพิพัฒน์และ
ครับถือไว้เท้าทองกับบอลเพชรนะเพื่อนนะ เอ้ย ครับถือไว้เท้าทองกับบอลเพชรค่ะ
ในช่วงนี้ก็ยังเป็นภาพที่ประทับใจนะครับเป็นภาพ
ไม่เห็นมีน้ำออกมาเลยน้ำแห้ง เออ ที่อวยพรคนอื่นอวยพรได้
คืนนี้ระวังโกโปรนะก่อนเข้าห้อง ปิดหน้าต่างดีๆนะโกโปรสอง
ตอนนี้เพื่อน เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคู่สุดท้ายนะครับตอนนี้กำลังอวยพรอยู่นะครับ
โอเค โอเคเก็บ
ครับผม
โอเคโอเค
นอกจากนี้ก็ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อสำริดพิพัฒน์ลีบ่อน้อยนะครับคุณแม่พิญญาลีบ่อน้อยนะครับ